สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องเซเมนต้ามีเมนูซุปเห็ดมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกหม้อตั้งไฟให้ร้อนและใส่เนยตามลงไปค่ะ เมื่อเนยร้อนแล้วให้ใส่หอมหัวใหญ่ตามลงไปค่ะ ใส่ขึ้นช่าย ให้คุณผัดผัดหอมใหญ่และขึ้นช่ายจนกระทั่งสุกค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้ใส่แครอทตามลงไปค่ะ ใส่เห็ดค่ะ ต่อมาให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วให้ใส่น้ำตามลงไปค่ะ ใส่ซุปผักค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณปิดฝาหม้อและเบาไฟลง ปล่อยให้หม้อเดือดนานประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วให้คุณเปิดฝาหม้อ นำไส้กรอกใส่ตามลงไปค่ะ ใส่มันฝรั่งต้มสุกตามลงไปค่ะ ใส่พาสเล่ ใส่เกลือป่น ใส่พริกไทยป่น หลังจากนั้นให้คุณใช้ทัพพีคนๆส่วนผสมให้เข้ากันอย่างเบามือค่ะ เมื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วให้ปิดฝาหม้อและปล่อยให้หม้อเดือดนานประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบ สิบห้า นาทีให้คุณเปิดฝาหม้อ ใส่วิปปิ้งครีมตามลงไปค่ะ ใส่ครีมเฟรช ใส่ส่วนผสมแป้งตามลงไปค่ะ ในขณะที่คุณใส่ส่วนผสมแป้ง อีกมือหนึ่งให้คุณคนๆส่วนผสมไปด้วยค่ะ ซุปเห็ดแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ